วันนี้เป็นคลิปแนววิทยาศาสตร์บ้างคุณผู้ชม ช่องจอยจ้อยเป็นผู้สาธิต สักสามแนว ดูเปลือกมะกรูดนี่ คือดูเขานั่นเป็นเปลือกส้ม เล็งดีๆก่อน <laughs> ใช้เป็นพลังงานทดแทนนะเนี่ยให้เราสกัดมาได้ อือหือ แรงมากคุณผู้ชม เล็งตรงๆบีบ เอาดีๆก่อน มีมันเยอะ หมดหรือยัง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  โอ้ย ถ้าตรงมีน้ำมันเยอะๆไม่ต้องห่วงคุณผู้ชมอ่ะ ใช้เป็นน้ำมันได้เลย แรงมากแต่เปลือกส้มไม่รู้จะแรงเท่านี้ป่ะดูเขาทำ อืมโอ้ยตายคว่ำ โอเค ต่อไปเป็นวิทยาศาสตร์แนวที่สองคุณผู้ชม ช้ำแฉะนะ จะสังเกตว่า มีขวดน้ำแล้วก็มีน้ำอยู่ในขวด ดูดีๆที่ก้นขวดอาจจะมีรอยเจาะรูอยู่ แต่ว่าน้ำไม่ซึมออกมาได้ ดู ดูนะคุณผู้ชมนะเราจะมาก่อน หมุนออกคลายออก ว่าตายแล้ว หัน <laughs> อ่าคลายเลยนะดู เห็นไหม อ่าโอ้ยตายเปียกหมุนกลับ ดูดีๆนี่ใช้เป็นระบบน้ำหยดได้ ค่อยๆเอ่อน้ำน้ำตกก็สวยอะคุณผู้ชม โอเค เลอะมาแล้วอีกทีนึง มันเหลือเกินทีนะสนุกไปเลย ถ่ายกลางคืนไม่ได้ลงคลิป เอาวางบนสากกระเบือแต่ไม่มีเออไม่ใช่เอาวางบนครก แต่ว่าไม่มีไม้ตีพริกได้สากกระเบือมาด้วย เอาปีด เอาหมดแล้วพอดี <laughs> ไหลมา หาคนทำคลิป อ้าววิทยาศาสตร์ที่สอง อึ๊บ มีน้ำนะคุณผู้ชมครึ่งแก้ว ฝาพลาสติกทั่วๆไปธรรมดาแหละ วาง อุ้ย เดี๋ยวเอาใหม่ อ่าคลิปที่สามเริ่มใหม่ เอาวางให้ตรงๆไม่ตรงครับคุณผู้ชมตรงเลยทีนะ เอาโอเค เปล่า ไม่หลุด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  เห็นไหม จ้อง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  นี่ต้องใช้ขาตั้งกล้อง อืมอืม โอ้หลุดแล้วโอเค พบกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีเงินใช้เฮงๆรวยๆสุขภาพดีทั่วหน้าทุกๆท่านอย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมดูช่องจอยจ้อยพุงกลมๆด้วย